สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูวิธีการเปลี่ยนพื้นหลังใน Google Meet นะครับ เราเข้า ที่ Google App นะครับ 9 จุดมหัศจรรย์ตรงนี้นะครับ มุมบนด้านขวาคลิกเข้าไป เข้าไปที่ Meet นะครับ เข้าไปที่ Meet นะครับ ตอนนี้เราก็เข้าไปที่การประชุมใหม่นะครับ เริ่มประชุมทันที โอเคนะครับ อันนี้เราก็ copy ลิงก์นี้ไปให้นักเรียนใช่ไหมครับ ปึ๊บ จากนั้นถ้าเราจะเปลี่ยน ตัวพื้นหลัง background นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนคลิกตรง 3 จุดนะครับ ตรงนี้ ตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ เปลี่ยนพื้นหลังนะครับ ก็จะมีตัวเลือกให้เลือกนะครับตัวนี้ แล้วแต่ชอบนะครับว่าจะใช้ตัวไหนนะครับ ตัวนี้ อันนี้จะเป็น มีแอนิเมชันด้วยนะครับ มีแอนิเมชันด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนได้ตามความพอใจนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหน ลองมาเล่นกันดูนะครับ วิธีการ เปลี่ยนพื้นหลังใน Google Meet นะครับ ลองเล่นกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ